ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
เดือดจริงทัพไทยส่ง 2 หน่วยปฏิบัติการพิเศษ เฉพาะกิจทัพเจ้าตาก เฉพาะกิจไชยานุภาพ ลงดูแลพื้นที่ชายแดนพร้อมปะทะทุกสถานการณ์ งานนี้กองทัพไทยจัดหนักแล้วหลังส่ง 2 หน่วยปฏิบัติการพิเศษลงตรึงกำลังคุมเข้มชายแดนกองกำลังติดอาวุธมีขาสั่นแน่นอน ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะซึ่งอ้นจะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันที่ทาง The Critics และก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะไปติดตามกันเยอะๆนะคะแม้ว่าในขณะนี้กองทัพหลายๆหน่วยส่งกำลังพลเข้ามาในกรุงเทพเพื่อช่วยเหลือวิกฤตแผ่นดินไหวทำให้ทางฝั่งชายแดนอาจจะมีข่าวคราวให้ได้ดูแลกันน้อยลงแต่บอกเลยค่ะว่าความดุเดือดตึงเครียดไม่ได้ลดน้อยแต่อย่างใดค่ะชัดเจนว่าสถานการณ์ชายแดนยังคงน่าเป็นห่วงทั้งในเรื่องของกองกำลังชนกลุ่มน้อยที่ตั้งตัวเป็นกองกำลังซึ่งมีหลายกลุ่มกองตามแนวชายแดนระหว่างไทยเมียนมาไหนจะเรื่องยาเสพติดที่ทะลักเข้ามาไม่ขาดสายในแต่ละวันหลายล้านเม็ดหรือไม่ว่าจะเป็นการยั่วยุของประเทศข้างบ้านอย่างกัมพูชาทุกทิศทุกทางของประเทศไทยยังอยู่ในภาวะที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดล่าสุดก็มีการเคลื่อนไหวนะคะที่เรียกว่าน่าสนใจเอามากๆเมื่อทางด้านของคุณวาสนานานุ่วมหรือพี่เล็กค่ะผู้สื่อข่าวสายทหารชื่อดังเปิดเผยถึงการจัดชุดเฉพาะกิจร่วมของกองทัพไทยเพื่อดูแลความเรียบร้อยบริเวณฝั่งชายแดนนี่เป็นการเสริมแกร่งที่อาจจะมีนัยสำคัญอะไรบางอย่างหรือไม่อันนี้ไม่อาจจะทราบได้นะคะแต่ว่าทางพี่เล็กเนี่ยได้เปิดเผยว่าทัพไทยจัดเฉพาะกิจหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ชายแดนพลเอกมนัสจันดีเสนาธิการทหารพร้อมคณะตรวจสอบการปฏิบัติงานของหน่วยเฉพาะกิจปฏิบัติการพิเศษร่วมหรือเฉพาะกิจนปภ.ร่วมซึ่งมีภารกิจในการปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ชายแดนและพื้นที่เฝ้าระวังโดยมีพลโทสุเมธพรหมตรุษผู้บัญชาการศูนย์ต่อต้านการก่อการร้ายสากลผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปฏิบัติการพิเศษร่วมต้อนรับและนำเสนอรายงานบรรยายสรุปการปฏิบัติงานณอาคารสโมสรค่ายเมงรายมหาราชจังหวัดเชียงรายพลเอกมนัสจันดียังเดินทางไปที่ฐานปฏิบัติการปางหนุนอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายรับฟังบรรยายสรุปการปฏิบัติงานของหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากและของหน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพณฐานปฏิบัติการกิ่วฮุงอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่จากที่ดูชื่อแต่ละหน่วยที่จับมารวมกันแล้วบอกเลยว่าคนไทยถึงกับใจชื้นขึ้นเยอะค่ะจะมีแต่พวกชนกลุ่มน้อยว้าแดงทหารเขมรเท่านั้นแหละที่น่าจะเหงื่อตกเพราะบอกเลยว่าหน่วยปฏิบัติงานพิเศษชุดนี้เดือดแน่นอนและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ